ควายไทย โอ้ยขันเงาโหด แต่ว่ามีรอยคนขึ้นมาอยู่นะ
ขึ้นทุกวันเลยเราเดิน คนมาเที่ยว
ทำขั้นยาวเกิน
หวัดเสียวเหรอ
ก้าวยาว
ทะเลหมอกก็มี
ทำไมเห็ดทำลื่นๆอย่างนี้ล่ะเนี่ย เป็นตะหลุดลงไปไหม
ทะเลหมอก บอ โอ้ยหอมเลย
น่ะเห็นไหมเขาไม่หอกเลย
สูงเรานี้สูง
โอ้
เสียวไหม
ปูกระเบื้องด้วย
โอ้ผมว่าหวัดเสียวนะ มันจะเตือนหรือเปล่าวะ
เออ
น่าจะมืด ก็เลยมองดู ล่าง โอ้โห เนี่ยมีคนมาเดิน
ไม่กล้าไปเดินเลย
ฮะ
กลัว
มันสั่นๆหรือเปล่า
สั่น
ฮะ
เออ
โอ้ <laughs> หัวมันถล่มใช่ไหม ไม่ถล่มหรอกมีเสาอยู่
ไม่มีเลย
เสาเนี่ยมี มันอยู่ได้เนี่ยลอกชักมาจากด้านล่าง
อ๋อเขาทำบุญไง
เนี่ยมีธูปเทียนมาไหว้พระได้
เราไม่ได้เตรียมมา ตรงโน้น มอง
พระพุทธประสงค์ โอ้ผมดูว่าเวียนหัวยังไงเจ้าคนนะ คุณว่าอย่างนั้นไหม
อืม ตรงโน้นหมอกคน
โอ้โห ใครกล้ามาทำได้
เออ
เอาไม่กล้าออกไปนักนอก <laughs> เสียว
ไม่กล้าไปกลัวมันหัก
<laughs> นี่ทะเลหมอก
มันซ้อนย้อนแสงไม่ได้
ทะเลหมอก ท่าชนะสุราษฎร์ธานีใช่ไหม ทะเลหมอกท่าชนะ ภาคใต้มีหมอกตอนนี้ดู มันสั่นๆนะ
อืม สั่นเห็นไหมน่ะ
มันก็สั่นบ้างนะเพราะเป็นสถานที่ก่อสร้างมันไม่ได้เห็นธรรมชาติ นี่ไงราวแล้วเอาถอยถอยถอย ราวแล้ว <laughs> น้องเวียนหัวมันยังไงพี่ลึกไปกลแผ่นดินไหวหรือเปล่า พอแล้วใช่ไหม
เอาอีกทาง
ลงเดินไปลุ้นข้างนอกดีไหม
ไม่อย่าไป
<laughs> เดี๋ยวผมลองเดินไปดู
อย่าไป
มีแม่ชีมากวาด เนี่ยเดินได้มา
จอดซื้อไข่เค็มด้วยนะ เอาไปไว้กิน แต่แค่เสี่ยงถ่ายวิวอย่าไปเสี่ยง
<laughs> ร้านนอน
ถ่ายตรงนี้ก็ได้
เอาละถอยถอยถอยนะผมเดินสำเร็จคุณไม่สำเร็จ ขั้นสุดท้าย
กลัว
<laughs> ผมสำเร็จคุณกลัวคุณมันขี้กลัว
เนี่ยดูสินี่ทางลงเนี่ย
มันสั่นๆนิดแหละเพราะว่า